โอ้เย็นจังเลย เย็นจังเลย เออ กินน้ำกินยังลูกหนูกินยัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 น้องทายยัง เฮ้ย no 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 เปิดออกไปนะลูก ล็อกเลย
จ๋า โอ้แว่นตาต่างหากแว่นของตาต่างหากลูกเอามาลูกมา พลอยเอ้ย พลอยเอ้ย มันเวียนหัวอย่าไปใส่ พลอยเอ้ย เอามาให้ตาเร็วลูก
อันนี้ของตาลูกของตาลูกไป
เอามาให้ตาเร็ว
ดูการ์ตูนเหรอ
เนี่ย แว่น
มา ให้ตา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 เร็ว เฮ้ยมันจะแตก ไงแตกเลยแตกแล้ว
ความแตกเหรอ
ร้อนไหม เดี๋ยวยายตอบตายายตอบให้ ไปใส่พัดลมเล็กใส่พัดลมแป๊บนึงพัดลมแป๊บนึง พัดลมแป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึงพัดลมจ๋า หยุดก่อนได้ไหมหยุดก่อนให้หนูก่อนได้ไหมพัดลมจ๋า หลังหลังหลัง โอ้ยโทรศัพท์ยาย แม่ โตแตกเลย มันยายลูกมา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นกล้องมีคนเล่นกล้องเดี๋ยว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 โอ้ยเขาไปไหนไม่สนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยน่ะ ไหนไหนดูสิ หนูจะเล่นหนูก็มาเล่นตรงนี้ดิมาเล่นตรงนี้หนูมาเล่นตรงนี้หยิบมาดีๆ
หัวเปียกเลยนะลูก เหนื่อยแล้วเนี่ย
มาเล่นตรงนี้ มาเล่นตรงนี้ เออเอาคุยกับยายก่อน
ชีตัวไหน
หัวใจเหรอโอ้มีใครส่งหัวใจให้หนู ใครส่งหัวใจด้วยเหรอลูกเดี๋ยวอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะเออโอ้ยจะก็มึง ไอ้เด็ก
ฮัลโหล
หายโอย อยู่ตรงนี้ก่อนลูกมันร้อนมันเย็นมันเย็นให้มันเหงื่อมันหายไป จ้า
ดูสิ
ดูสิใครอ่ะ ทีนี้ใครอ่ะนี่ขึ้นไม่ได้คนนี้ขึ้นไม่ได้คนนี้ไม่เหมือนทิศคนนี้ขึ้นไม่ได้ อ๋อกล้องวางตรงนี้นะลูก ดีแล้วดีแล้วใส่เรานี่เอายิ้มใส่ยิ้มใส่กล้องยัง โอ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตีพี่อย่าตีพี่แป๊บนึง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  จานบินแล้วน่ะอุ้ยหุ่นยนต์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยลงที่ไหน ระวังระวังนะรถรถ เฮ้ย มีเด็กด้วยเหรอ มีเด็กด้วยเหรอ ระวัง
มามี่
ระวังนะ
น้อง
น้องระวังนะน้องนั่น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 
น้องบานน้อง ตาดู
หยุดหยุด
จะไปกับติ๊กไหน
อ๋อหยุดนะน้องจะล้มนะ น้องจะล้มนะ สงสารน้องเนาะ สงสารน้องนะลูกเนาะ สงสารน้องจัง อุ้ยไปแล้ว
เอา
เอา โอ้ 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 แย่เลยเรา ตาตาตาช่วยหน่อยตาระวังอย่านะไม่เอานะพี่น้องเพชร no no no
ทำอะไรพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามา
จะทำอะไรน้อง
มาหายาย ไม่
ไม่ตามมาอย่างนั้นเหรอลูก
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไรเลย มีเล็บแน่เล็บน้ำขังแล้วก็ตัด เล็บผมเมื่อ
อาจารย์เลย
อะไรก็แขนด้วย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 ไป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 อยู่กับแขนด้วยไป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 
จ้า
ไปไปไป มาเพชร
ใครทำ
ตีมันเลย
ตีมันเลยเอามาให้เอามาให้ตีหน่อยตาไม่ให้ตีหน่อย
ไม่
ให้ตีหน่อย
ไม่ให้ตีมันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปให้ตีต้องร้องเพลงเต่าให้ฟังก่อน
เต่าเอ้ยที่ข้ากินมันนะปุ๊บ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 
เรายังไม่ลองกัน
เอาพี่น้องเพชรมาน้องเพชรมาร้องน้องเพชรมาร้องให้ยายฟังมาดูเต่าตัวนี้สิเอาเต่าตัวนี้ร้องก่อนเอาเต่า
เอาโจเอาโจจิ เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ เก่งมาก
ด้วย
ใครทำมาลูกแม่ใครทำใครทำเหรอ
กินมันเลย กินมัน
โอ้ยการ์ตูนไม่ได้ดู
เป็นอะไรอะลูก
การ์ตูนให้ดูตา
เหม็นอะไร
ทำให้ตาไปทำ
เหม็นอะไร
ตาไปทำให้ รีโมทไหน
เหม็นอะไร เหม็น
เห็นเบิดละพื้น
ดูดูดูตาไปทำโทรศัพท์ซะแล้วเล่นโทรศัพท์เจ้าแล้ว
หอมเจ้าของอ่ะ
เล่นโทรศัพท์เจ้าแล้ว
ก็ไม่เปิดทีวีเขาดูนะ
เอ้ามันไปไหนอ่ะ เบิ่ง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 มาพ่อเบิ่งทำอะไรกัน เล่นโทรศัพท์ตาแล้วเอาดูดู เอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งขึ้นขึ้น เพชรก็ไม่ธรรมดาพลอยก็ไม่ธรรมดานะคะ ลูกพ่อบอยแม่แอนนะคะไม่ใช่ลูกใครนะคะ ดูดูดูค่ะดูค่ะ
มาเลย
มาให้ตาทีนี้ไปกดออกอ่ะ ไปกดออกแล้วมาให้ตาเลย ส่งดาวให้หนูหน่อยอู้ดาวได้614ดวงแล้วของตายังไลฟ์สดไม่ได้นะคะต้องรอของตาไลฟ์สดได้ก่อนเพราะว่า ตอนนี้มีผู้ติดตามเท่าไหร่ตา
17,000
17,000แล้วแต่ว่าการทำ
ต้องหนึ่งเดือน
อะไรมันท่องไม่มันฮะ
มันต้องถึง1 เดือนก่อน
ถึง1 เดือนเพราะว่าเพิ่งเปิดไป อาทิตย์หนึ่งเนาะ
วันที่2 เมษา
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19เมื่อวันที่19 1 2 3 20แล้วบ่
20
โอ้20 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18มันจะได้18 มื้อได้ครึ่งเดือนกับ3 มื้อ ได้ครึ่งเดือนน้องตาเหลืออีกครึ่งเดือน
จะติดตามเยอะนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาเล่ด้วยนะจ๊ะ ช่องของตาเล่เป็นช่องของน้องยายแตนนะคะว่ายายแตนใจเกินแสนนั้นตาเล่ใจเกินแสน ถ้าวันไหนก็จะดูจากช่องตาเล่ด้วย อันไหนไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องเพราะว่าบางทีก็ มือใหม่ค่ะมือใหม่อยู่ น้องเป็นสาวขอน
เออ
น้องเป็นสาวขอน
เอออย่าตีอย่าตีกันอย่าตีกัน
จะว่าผู้ใดนั่ง
อืม
โอ้อย่าตีกันนะเหรอลูก
ไปหยอกกันนะ
อ๋อ อย่าตีกันนะมันเจ็บนะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฮอดเดี๋ยวนี้เขาเพชรฮอด10แล้วอัน1 2 3ที่เอาเจ้า10ก็ได้แล้ว ยายสวย ยายสวย เฟซตาเล่ชื่อตาเล่ใจเกินแสนค่ะ <laughs> ต้องเมียบอกให้เอาใจเกินแสนต้องเอาใจเกินแสนน้ำตาเล่ ขันเขียวพี่น้องขันเขียวขันเขียวขันเขียวส่งเหม็น
เหม็น
เหม็นเหม็นขาเหม็นตีน เหม็นตีนเหม็นยังไง พี่น้องเจ้าเบิ่งขาคน ไปตะกินคือหยังนี่คุณ ขาไผ ขาไม่สวย ขาไม่สวย ว้าแง่เงี้ยว แง่เงี้ยว พี่จ๋าเฮ็ดอยู่กับตา คุณนั่งอยู่ เฮ็ดอยู่กับตานั่งอยู่ เฮ็ดเบื้องหนังตะวางไปนั่งอยู่กับตา น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนขันแก้ว ตาวันรับไปน้ำรถนี่แหละ เขารับไปน้ำรถนะเพียงก็ เพียงไปเหา
11 โมงพอดี
ยายหนูบ่อยู่บ่จ้า ยายหนูอยู่ข้างในบ้าน ยายหนูตั้งแต่ออกโรงพยาบาล อ๋อยายสวย <laughs> อ๋อเป็นยายหนูค่ะยายหนู อันยายหนูแล้วอันออกโรงพยาบาลแล้วก็เลย อันไปอยู่ในบ้านก่อนน้ำลูกสาวไงก่อนเดี๋ยวเราก็จะออกมาอยู่ อบอุ่นมากค่ะคุณตาคุณยายจ้า <laughs> ยายบอกเลยหน่อยฟอนอย่างนี้งามค่ะเนาะ อีหล่าโอ้ยน้อยเพิ่นฟังแน่
ไม่
<laughs> เจ้าฟังเอารถ
พี่
ใส่
โอ้ยน้องอายเลย
เอาตี โอ้น้องเพชรมานี่มามาโอ้ยน้องให้ยายหน่อยยายจะส่งดาวให้เร็วๆมา โอ้ย น้อง โอ้น่ะ เก่งมากน้องเพชรเก่งมาก
อะไรนะโอ้ยน้องอาย
มาลูกมา เออ ไม่ไง ไม่ไงเจ้ามีแต่เด่นไร ไม่ <laughs> ไม่ไม่ไงนี่แล้วว่าว มาลูกมาพลอยจ๋าโอเพชรจ๋า โอเพชรจ๋า มาโอยนอให้ยายฟังหน่อย
ไม่
ว้าย ไม่พะนะพี่น้องได้ยินบ่ มันว่าไม่ก็ไม่หมด ไม่ไม่ได้ไม่มันแข็ง โอ้ยน้อง อีหยังอ่ะโอ้ยน้อยอย่างน้อยเพลงข่อยก็สมันล้ำบ่เป็น โอ้ยน้อสมโมเสียนนอกินเหล้า เมามาหากวนมัว บางคนเมาแล้วเจ้าสู่ตาสมแซ่ผู้สาว แม่ลูกอ่อนอย่างฉัน เป็กแล้วใจแห้งหาว มีแต่มวนบ่ควรไผ มันสิมดนอเป็นไห ก็แค่เช่ บ่มีลม ก็แค่เช่ บ่มี ลม มันเป็นจังไหนหรอมันเป็นจังไหนหรอมันเป็นไหนหรอเป็นไหนหรอนี่ บ่ให้ย้ายหรอก วันไหนไม่ได้ดูนอนไม่หลับ
แต่
จ้า อะไรนะ
แต่น้องพลอย
ไหนโอน้อยเพื่อนเพื่อนก่อนโอน้อยก่อน
ไม่
ไหว
โอ้ยได้การแกน
โอน้อยก่อนแกน เจ้ากันกันดินี่เขากันกันดินี่เขียวข่อยขั้นเขียวพี่น้อง ข่อยอยู่รับนี่ข่อยขั้นเขียวขั้นเขียว
ใจ ด้วยใจ
จะเล่ช่วยด้วย
อะไรอีกคำแปลง
จีมันเลยจีมัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตีทำไม
จีมัน
มันไม่พอนะลูกตีมันเลยเนี่ย
สาวร้อยเอ็ด เข็ดแล้วกับคำว่ารัก พรุ่งนี้น่าจะเจอกันนะคะที่อะไรนะ บ้านดอนกอยนะคะพรุ่งนี้อาจจะไปกับพ่อกับแม่นะคะหนูจะขึ้นเวทีกับพ่อกับแม่ค่ะ นานๆเจอกันค่ะ ตอนนี้คุณพ่อนอนอยู่ที่ขอนแก่นแล้วค่ะหนูก็จะกลับขอนแก่นแล้วค่ะ เพื่อน กัดความเพื่อนกัน พี่พลอยจ๋าว้าย กัน ให้ยังมันให้ยังให้ยังขอโทษให้มันตีไผ่ตีไผ่ว่างันเฮ้ยตีหัวไผ่
จ้า
โอเคได้ค่ะยายให้อภัยนะถ้าหนูขอโทษนะคะ ทำผิดขอโทษเลยนะ ถ้าทำผิดแล้วหนูต้องรีบขอโทษเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ
จ้า
จ๋า
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วไหนอ๋อน้องไปแล้ว เข้าใจไหมยายบอกเข้าใจไหมลูก เอา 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 ไม่ได้ทำอะไรแหมร้องทำไม เอา ฮะ ฮะร้องอย่างนี้มันมีเลสไนนะ เอา เอาร้องทำไม เอา เอา เอาร้องทำไม เอา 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 เอาไม่ได้ทำอะไรร้องทำไม เอา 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 เอานั่นนั่นนั่นตกไปซะตกซะตกซะ ตกซะตกซะ ตกซะ
ก็จะพูดเช้า
จระเข้ไง
ช้าหน่อย
เอาจะลงมาไหมล่ะ
เดี๋ยว
ลงขาหักนะ ลงค่ะอ่ะจับดีๆลูก ว้าวแม่นอยู่นะ เอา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 